สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีวอกนะคะ จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ฝากติดตามในเพจ Facebook นะคะ nimsawan03 นะคะ แล้วก็ใน TikTok nimsawan ศูนย์สาม เช่นกันเนาะ แล้วก็ใน YouTube นะคะ nimsawan ศูนย์สาม นะคะ จะชื่อเดียวกันเลยเนาะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ ไปอธิษฐานจิตทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยให้เรียบร้อยนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอครูบาอาจารย์ของหมอบอกออกมาด้วยความแม่นยำรับพลังงานแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ใช่ไปเนาะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ การดูดวงวันนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานความรักนะคะ ชีวิตคู่คนที่มีครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสดสนิทนะคะ แล้วก็คนด้านสุขภาพนะคะ เรื่องของโชคลาภการเงินว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอหมอจับไพ่สักครู่นะ ขอให้ไพ่ของหมอออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ อันดับแรกเรามาดูกันเลยค่ะ ในเรื่องการงานเนาะอันดับแรกงานอะไรที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ มันเป็นที่ตัวเราด้วยบุคลิกนิสัย ถ้าเราเป็นคนใจร้อนผีผามวู่วามนะคะ ถ้าเกิดเคยมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานไปแล้วนะคะ ลดทิฐิลงนะคะ ในไพ่ใบนี้เราจะดีนะ ลดความใจร้อนอย่าใช้อารมณ์ความใจร้อนมากเกินไป เพราะในไพ่บางทีเราเหมือนว่ามีเพื่อนฝูงในเรื่องการทำงานก็จริง แต่บางทีพอมีเรื่องมีปัญหาเพื่อนหนีนะคะ เขาไม่เข้าข้างเราก็ได้นะ หรือเขาอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาอาจจะมองเราในแง่ไม่ดีตามมา หรือว่าบางคนบางกรณีดูถูก หรือว่าเหยียดหยามเรื่องของการทำงานอยู่แล้ว หรือว่าเขาไม่อยากให้เราได้ดีก็ได้ในไพ่ใบนี้นะ สิ่งที่หมอบอกลดความใจเย็นความกังวลลงนะคะ ทุกอย่างจะดี ถ้าเรื่องการงานติดติดต่อเจรจาค้าขายต่างชาติต่างภาษาเกี่ยวกับธุรกิจการงานที่ทำหยิบจับค่อนข้างดี แต่ระวังอารมณ์ความใจร้อนนะคะ หรือบางอย่างที่ต้องแก้ไขปรับปรุงในเนื้องานสายงานมีโอกาสได้วนกลับมาใหม่ในหมอที่หมอบอกนะคะ อ่ามาดูในด้านของครอบครัวคนที่มีชีวิตคู่ค่ะ น้ำท่วมปากบางคู่บางกรณี กลืนไม่ได้คายไม่ออกหรือรู้ความลับซึ่งกันและกันอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถบอกกล่าวคนรอบข้างได้ รู้รู้สึกเก็บกดเสียใจความรู้สึกคนในครอบครัว บางทีอารมณ์ร้อนใจร้อนมีปากมีเสียงหรือว่า สามีภรรยาเมาเหล้าอะไรอย่างเงี้ยลักษณะประมาณนี้นะคะ มีการพูดคุพูดคุยหรือว่าพูดกันไม่ไม่ตรงไม่ลงประเด็นในไพ่ขึ้นมา ความรู้สึกเสียใจเศร้าใจหรือเก็บความรู้สึกหรือว่าอยู่แบบทรมานหรือว่าอยู่แบบชดใช้กรรมก็ได้ ถ้าสำหรับคนที่มีคู่ในเดือนนี้จะรู้สึกหนักใจนะคะ เรื่องชีวิตคู่นะ สำหรับคนที่โสดไม่สนิทความไม่สัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าเกิดคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณยังมีคู่หรือว่ายังรักๆเลิกๆหรือยังสนใจคนอื่นอยู่ในไพ่ขึ้นมาอาจจะโดนการจับได้หรือจับผิดระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงกับคู่ชีวิตนะคะ หรือว่าแฟนเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ ถ้าไปทำอะไรที่ไม่ดีผิดศีลข้อสามหรือไปเจอคนใหม่ ไปพูดคุยในเวลาเดียวกันแล้วคบคนเก่าด้วยระวังนะคะ จะมีมือที่สามรักซ้อนซ่อนเงื่อนอาจจะทำให้เสียใจผิดพลาดไปอาจจะเสียคนที่เขารักเราจริงๆไปได้นะคะ มองตัวเองย้อนกลับมาใหม่ถ้าเจอคู่ที่ดีแล้วพยายามอย่าแบ่งปันความรู้สึกให้ใครไม่งั้นคุณจะต้อง ทุกข์ทรมานใจในความรักครั้งนี้นะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ สำหรับคนที่โสดสนิทมีโอกาส ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือมีแฟนชาวต่างชาติต่างภาษา แต่เรายังมีความลังเลไม่แน่ใจวิตกกังวลนะคะ หรือมีโอกาสถ้าเกิดเคยเลิกลากับคนเก่าๆไปแล้วเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา มีโอกาสวนหรือ return กลับมาพูดคุยกันในเดือนนี้นะคะ อะไรก็เป็นไปได้นะ สิ่งที่หมอบอก ลดความทิฐิความกังวลลงหรือความขี้น้อยใจความคิดมากนะคะ หรือว่าเราพูดเยอะอย่างเงี้ยลดความพูดเยอะให้น้อยลง สิ่งที่หมอบอกเราก็จะเปิดใจเจอคนดีศีลเสมอกัน หรือบางครั้งเราปรับความเข้าใจได้ ถ้าเกิดเกิดจากความงอนความน้อยใจความไม่พอใจของเราเนี่ย ถ้าเราปรับปรุงตัวเราเองปุ๊บคนเก่าๆเขาก็พร้อมจะกลับเข้ามาสำหรับคนที่โสดนะที่หมอบอกค่ะที่เลิกลากันไป อาจจะเป็นสามเดือนเก้าเดือนหนึ่งปีไปแล้วมีโอกาสวนกลับมาพูดคุยกันในไพ่ใบนี้นะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ ในด้านของการเงินนะในไพ่ขึ้นมาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเหมือนกัน แต่ขอให้คิดดีทำดีหมั่นปฏิบัติ อย่าลดความขี้เกียจลดความขี้เกียจให้น้อยลงที่หมอบอกหมั่นขยันทำงานอดทนนะคะหนี้สินภาระที่เรามีอยู่เพิ่มพูนมันจะค่อยๆหมดไปสิ่งที่หมอบอกในไพ่ใบนี้อดทนนิดนึง หรือบางครั้งมีโอกาสที่จะได้ปลดหนี้เร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าดวงดีเรื่องการงานการเงินผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยโชคดี อาจจะมีผู้ใหญ่ support หรือให้ความช่วยเหลือในเรื่องภาระหนี้สินได้นะในเดือนนี้ สำหรับในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ระวังนะคะของร้อนฟืนไฟทุกชนิดที่หมอเตือนนะคะ หรือว่าการขับรถขับลาดูตรวจเช็คลมยางช่วงล่างนะคะ สุขภาพร่างกายการกินน้ำพักผ่อนไม่เพียงพออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบนท้องถนนนะคะ หมอเตือนไว้นิดนึง มันทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ และทุกอย่างสิ่งที่มันจะดีมันก็จะเข้ามานะ หากใครมีความเครียดความกังวลปล่อยวางนะคะ ไปทำบุญปล่อยปลาถวายน้ำเปล่าเยอะๆค่ะ ถวายแสงเทียนนะคะหรือบริจาคผ้าห่อศพโลงศพอะค่ะจะดีกับตัวคุณในเดือนนี้จะได้มีโชคมีลาภเข้ามาโชคลาภอาจจะได้มาจากการไปทำบุญวัดวาอารามนะคะ หรือเสี่ยงเซียมซีหรือเลขธูปเนาะขอให้ซื้อติดไว้นะคะ จะมีโชคมีลาภเข้ามานะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สมหวังในปรารถนาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังหยิบจับอะไรก็ก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คนที่มีคู่คู่ชีวิตก็ขอให้มีแต่ความเข้าใจกันโกรธงอนอะไรกันก็ปรับความเข้าใจกันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาโดยเร็ววันสำหรับคนที่โสดไม่สนิทนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือเลือกคู่ที่ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดมีคนดีเจอคนดีก็รักษากันไว้นะคะ ถนอมน้ำใจกันจะได้มีแต่สิ่งดีๆเราจะได้ไม่นั่งเสียใจภายหลังเนาะสำหรับคนที่โสดสนิทถ้าเปิดใจแก้ไขปรับปรุง อารมณ์ใจร้อนความรู้สึกหงุดหงิด ฉุนเฉียวของเราลงไปค่ะ คู่เก่าก็มีโอกาสที่จะวนหรือ return กลับมานะ สิ่งที่หมอบอก ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองปลดหนี้หมดสิน ขอให้เจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ